ตัวนี้ครับ จะมีสวิตช์นี่ครับ
อ๋อมีสวิตช์นะครับ
อ่าใช่
อ๋
ปุ๊บ
อ
มาแล้วกดออก
แจ๋วเลย แล้วแต่ลมมาพี่
ตัวนี้ตัวนี้จะมีสวิตช์ตัด ถ้าเอาบนก็
อ๋อ นี่คันนี้นะครับเสี่ยเอกเขาดาวหัวจัสซีนะครับจาก ฮีโน่แม่สอดนะครับดาวมาสามแสน กว่าบาทแล้วก็มาจ่ายสดที่อู่นะครับ เขาบอกว่าหมดไปประมาณ หกแสน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ชัชกีต้านะครับ คลิปนี้จะพามาชมรถของทีมงานอยุธยาการค้านะฮะ เป็นของเสี่ยเอกแม่สอดนะครับ โหคันนี้เห็นเขาบอกว่า จ่ายไปประมาณหกแสน มาดูว่าหกแสนได้อะไรบ้างนะ ชุดหม้อลมเบรกช่างเล็กบางแพนะครับ แล้วก็ชิปเกียร์อ่าแต่ลม กันโคลงนะฮะใส่กันโคลงแล้วก็ทำกุญแจรีโมทแล้วก็กระจกไฟฟ้า แล้วก็บานซ้ายเนี่ยก็พับไฟฟ้าด้วยนะ แก๊ปหน้าด้วยนะอ่าแก๊ปหน้ายินเป็นแก๊ปของ ญี่ปุ่นเลยเป็นของซีรีส์เจ็ดร้อยมาแปลงใส่นะครับ ทีมงานอยุธยา การค้าเนี่ยเขาขาย gift shop คล้ายๆว่าเป็นพวกทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ ทุกอย่างยี่สิบบาท นี่ครับทีมงานอยุธยา การค้า บอกได้เลยว่าสุดจริงคันนี้ ดูสีนะฮะสีคันนี้ก็เป็นสีม่วงมุกชมพู นะครับนี่ครับลูกค้า หล่อมากหล่อมาก <laughs> คือแบบแต่งจนไม่มีที่จะแต่งแล้วนะครับคันนี้ แต่งจัดเต็มมากๆเลย นี่เดี๋ยวมาดูพับไฟฟ้า เนี่ยเขาเปลี่ยน อันนี้กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็ใส่ ตัวกระจกไฟฟ้านะครับ มีตัวล็อกด้วย แล้วก็จบกระจกบานซ้ายเนี่ย ก็พับได้นะครับ กระจกบานซ้ายก็พับได้ ภายในก็แบบเดิมๆเลย เดี๋ยวพี่เขาก็จะไปแต่ง วี พี ด้านในแล้วก็มีเครื่องเสียงอีกนะครับ ยังไม่จบนะคันนี้นะ เขาบอกว่าจะไปจัดหนักจัดเต็มอีกนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็อุดไว้ เขาตรงนี้เขาน่าจะไปทำแบบเครื่องเสียงใส่นะครับ สุดจริง สุดจริงคันนี้ พร้อมออกลั่นแล้ว พี่เขาวิ่งมาจากแม่สอดเลยนะ วันนี้มารับรถ วันนี้ลูกค้าก็มารับรถเองเลย นะครับ นี่วันนี้หลากหลายช่องเลยนะ อันนี้ช่องช่องอู่ช่างยุทธนะครับ <laughs> อันนี้ช่องอู่ช่างยุทธ นี่ช่างยุทธหนองโพ เป็นไงลูกพี่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
เป็นไงเห็นผลงานแล้วแบบ
หายเหนื่อย
หายเหนื่อยเลย
ลูกค้าชอบก็ดีใจแล้ว
เดี๋ยว
นี่ผมมา
พี่ยุทธไปเปิดไอ้นี่ให้ให้ให้ดูหน่อย
เปิดอะไรครับ
พับไฟฟ้า
อ๋อเอาไฟฟ้า
พับไฟฟ้า ใช่ กดตรงไหนพี่
ตัวนี้ครับ มีสวิตช์นี่ครับ
อ๋อมีสวิตช์นะครับ
อ่าใช่อะไรปุ๊บ
อ๋อ
มาแล้วก็กดออก
แจ๋วเลย แล้วแต่ลมนะพี่
ตัวนี้ตัวนี้จะมีสวิตช์ตัด ถ้าเอาบนก็
อ๋อ นี่ ลั่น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 กี่ปากครับพี่
อันนี้ก็สวิตช์ อันนี้สองปาก
สองปาก
ครับ มีกระจงกุญแจรีโมทพร้อม
คันนี้สุดเลยเนาะ สุดจัดสุดจัด เขินเขินเขิน ช่างยุทธเขินช่างยุทธเขิน นี่มาไล่ดู ดูงานนะ กันชนนะครับเป็นกันชนยื่นชุบนะ แต่งเต็มหมดเลยก็มี แก้มชุบนะแล้วก็ การปัดน้ำฝนชุบนะแล้วก็มีดาว เป็นดาวสามดวงนะฮะทางอู่จัดให้เลย มีกระจังชุบนะ ขากระจกเลสฝาครอบโครเมียม ตรงหมวกแก๊ปเนี่ยเขาจะพ่นสีสีดำ สีดำกากเพชรลุ้งนะครับเป็นสีลุ้งเห็นไหม จะเป็นแบบวิบวับวิบวับเป็นสีลุ้งเลยนะฮะ เขาก็จะยึดใส่กับหมวกลู่ลม นะครับ ในส่วนบันไดเนี่ยก็จะเป็นทรง เหลี่ยม นะฮะ ทำเป็นทรงเหลี่ยมนะครับ ตรงโชว์น่องเนี่ยก็เป็นลายเกล็ดปลา ลูกค้าชอบลายเกล็ดปลานะครับ ที่แรกพี่ยุทธ บอกว่าอยากใส่ เป็นอาแปะเออแต่ว่าลูกค้าชอบแบบนี้ชอบแบบเรียบๆมากกว่านะฮะ และตรงกาบประตูเนี่ยก็ชุบ ตรงนี้ก็จะเป็นลายปั๊มข้าวหลามตัดนะครับ ครอบซุ้มบังโคลนเนี่ย เป็นลายข้าวหลามตัด อันนี้ก็ข้าวหลามตัดหมวกด้วยนะฮะ มาดูในส่วน ในส่วนนี้สเตนเลสตอกลายแล้วก็โล่นะครับ แล้วก็จะมีอพอลโล ทรงของอู่นะครับเป็น แกะชื่ออู่นะครับช่างยุทธหนองโพ ประตูเนี่ยประตูเขาเปิดเปิดได้ เปิดได้สองฝั่งเลยนะ เขาทำ ส่วนถังน้ำมันนะครับก็เลี่ยมเลส นี่เงาตาแตก เนี่ยดูงาน ดูงานชุบเขา ชุบหนาเลยนะฮะชุบแบบ ชุบหนามากเอากระทะเดิมนะครับไปชุบเป็นกระทะของโคปี้ที่ติดมากับรถนะฮะ ก็เอากระทะตัวนั้นเลยไปชุบ นะครับ นี่ระบบไฟพร้อมพร้อมบอกลั่น นี่ครับดูดูความสวยความงามเนาะ นี่เขาใส่กันโคลงนะทุกคน มีกันโคลง แล้วก็ใส่โช้ค เสริมแหนบด้วย มาดูชุดท้ายครับผม ไฟท้ายนี่ก็เป็นไฟท้ายกอยโตนะ ของญี่ปุ่นนะฮะ เนี่ยรูปแบบไฟก็จะเป็นตรงนี้เป็น แอล อี ดี เนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหลอด นี่ลูกค้ากำลังจะ ไหว้แม่ย่านาง นะครับ เดินทางมาไกลเลยนะครับวันนี้เดินทางมาจาก แม่สอดนะครับ เสี่ยเอก อยุธยาการค้า เนี่ยภายในเขาใส่ไฟสี สีฟ้าฟ้านะไอบู ตรงทับทิมนี่แต่งเต็มหมดเลยนะ เนี่ยดูงานแบบ งานรายละเอียด สวยมากเลยนะ หืม คันนี้นะครับเสี่ยเอกเขาดาวหัวจัสซีนะครับจาก ฮีโน่แม่สอดนะครับดาวมาสามแสน กว่าบาทแล้วก็มาจ่ายสดที่อู่นะครับ เขาบอกว่าหมดไปประมาณ หกแสน รวมทุกอย่างเลยรวมกันโครงกันโครง แล้วก็ไปแปลง ระบบเบรกแล้วก็เปลี่ยนชิปเกียร์นะฮะ ใส่ชิปเกียร์ใหม่ แล้วก็ใส่พวก กุญแจรีโมท นะครับ นี่กุญแจรีโมท เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดู เนี่ยกุญแจรีโมทพับตัวนี้ นี่ สุดยอดสุดยอด นี่ตอนนี้กำลัง เตรียมดอกไม้ ไหว้แม่ย่านางนะครับ นี่ครับรอถูกใจลูกค้าเขาบอกว่าถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะ เสกเขาบอกว่าถูกใจไม่มีคำว่าแพงใช่ไหม <laughs> อันนี้ไม่ไม่กล้าวิ่งงานเลยใช่ไหมไปจอดโชว์ <laughs> กลัวรถเปื้อน นี่ครับรวมๆแบบสวย ไม่มีที่ติเลย นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูทรง ฮีโน่ เอฟ ซี เก้า เจ นะครับสองร้อยสิบแรงม้า ย้ำอีกทีนะครับ เสี่ยเอกเขาดาวมา สามแสน กว่าบาท ดาวหัวยัดซีนะครับ แล้วก็มาเสีย จ่ายค่าต่อค่าตกแต่งที่อู่ อีก เขาบอกว่า ประมาณ หกแสน ได้ รวมทุกอย่างแปลงระบบชิปเกียร์ระบบเบรกนะครับ นี่ครับเตรียมตัวเดินทางกลับไป หาเงินหาทองเข้าบ้านนะครับ สุดยอดสุดยอด <laughs> นี่ดูทรงดูทรง เสียงเครื่องดังนิ่มมากเลยนะครับรถใหม่ นี่ครับช่างเล็กบางแพ ส่วนท่อก็จะเป็นของช่างซิกเฮดเดอร์นะครับ รังสรรค์ผลงานต่อกระบะสวยๆโดยอู่ช่างยุทธหนองโพนะฮะ เผื่อท่านใดสนใจที่จะนำรถมาต่อนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สี่ หก สี่ เจ็ด เก้า นะครับ ช่างยุทธหนองโพ นะครับ นี่ครับเตรียมตัวออกแล้วนะครับ กำลังจะเดินทางกลับ จังหวัด ตากนะครับ อยู่ที่เมือง อำเภอแม่สอดนะครับ นี่ครับเสี่ยเอกนะครับเสี่ยเอกการค้า อยุธยาการค้านะครับเดินทางปลอดภัยครับผม